สวัสดีด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถุงมือ DIY ด้วยนะครับ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
แล้วก็วันนี้มาอยู่ที่สวนหัวมันสำปะหลังนะครับ สวนอูบิกายูนะครับ ก็คือมันสำปะหลังนะครับ ที่อยู่ข้างหลังก็คือมันสำปะหลังทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาอันนี้แหละไปเผาให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รสชาติของมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเอาตรงนู้นดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังเล็กอยู่นะครับ มันยังไม่มีหัวมันนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็คือมันจะมีหัวของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปถอน เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะครับ ว่ามันถอนยังไง แล้วก็ลักษณะของมันจะเป็นยังไงนะ พอดีว่าเมื่อวานฝนตกนะครับ ก็คือดินมันจะไม่แข็งมากนะครับ คือสะดวกในการถอนนะครับ นี่เลยคน ต้นใหญ่แล้วนะ สามารถเอาไปขายได้เลยนะครับ อันนี้ที่ถอนแล้วนะครับ ทุกคน เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราถอนออกมาแล้ว ก็คือมันจะมี อันนี้จะเป็นรากของมันนะครับ รากของมัน แล้วก็มันจะมีเป็นก้อนๆออกมานะครับ ก็คือเหมือนกับรากนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นมันนะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถอดยังไงนะครับ ได้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราถอนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้มันเน่านะครับ อันนี้มันเน่านะครับทุกคน ใช้ไม่ได้นะครับ ตัดออกนะครับ มันเน่านะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเผานะครับ โอเค อันนี้ใช้ได้นะครับ สามแล้วนะครับ ที่ผมบอกตะกี้คือมันจะเป็นรากแบบนี้เลยนะครับ มันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ที่เราได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หกนะครับ เดี๋ยวเราไปเผากันเลยนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปกัน เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บที่เราจะเผากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ไปหาฟืนนะครับ ไม้ฟืนนะครับ ก็คือจะเอามาก่อไฟนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม้มันแห้งหรือเปล่านะครับ พอดีว่าฝนตกเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนนะครับ ฝนตกหนักเลยนะครับ เราไปหาฟืนกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอไปเก็บอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จะเผาก่อนนะครับ เราไปดูสถานที่ก่อนนะครับ ทุกคนครับ ก็คือพายุแรงนะครับ ก็คือต้นไม้หักเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสถานที่เราจะเผาก่อนนะครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ที่เราจะเผากันแล้วนะครับ อันนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ที่จะเผานะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคน แม่น้ำก็คือแม่น้ำปัตตานี สวยมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังไปหาฟืนอยู่ เพื่อจะมาจุดเป็นกองไฟ เจอแล้วนะครับ โอ้ แห้งดีนะ แห้งดี นี่ก็คือจะเอา
What the fuck?
หัวมันของเรานะครับ ไปล้างดินออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีดินเยอะมากเลย เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ ก็คือเราจะมาล้างตรงนี้นะครับ ตรงแม่น้ำนี้เลย เราล้างตรงนี้เลยนะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ เพราะว่ามันมีขี้ดินนะครับ ก็คือดิน สำหรับขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะมาเผา มาจุดไฟ มาเผานะครับ มาเผาฟืนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจุดฟืนนี้นะครับ แล้วก็มาเอามันมาเผากันเลยนะครับ ขั้นตอนในการจุดนะครับ ก็คือเราจะเอาอันเล็กก่อนนะครับ เอาอันเล็กมาวางด้านล่างนะครับ แล้วต่อด้วยเอาอันใหญ่มาวางด้านบนนะครับ แล้วก็มียางในรถนะครับ สำหรับในการจุดที่รวดเร็วนะครับ ก็คือยางในรถนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ไฟก็ได้ติดแล้วนะครับ วิธีการจุดนะครับ ก็คืออย่าเพิ่งเอาไม้ใหญ่ใส่ก่อนนะครับ เอาไม้เล็กๆ ให้มันเป็นชนวน หรือว่าเป็นฟืนให้มันติดไฟก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต่อด้วยไม้ใหญ่ได้เลยนะครับ นะ ทุกคนครับ ตอนนี้ไฟก็ได้ไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ไฟแป๊บนึงนะครับ เคลียร์เสร็จเดี๋ยวจะใส่ ubi kayu ไปเลยนะครับ นะ เรามาตั้ง ubi kayu ได้แล้วนะครับ ถ้าไฟแบบนี้คือเราสามารถตั้งได้เลยนะครับ การเผา ubi kayu คือมันจะสุกช้าหน่อยนะครับ เราต้องใส่ฟืนทับมันนะครับ
One eternity later.
โอเคนะครับทุกคน ผมว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวจะกินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสุกหรือยังนะครับ <coughs> คนครับ ผมว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นไหม้แล้วนะครับ คนครับ สุกแล้วนะครับ ถ้ามันแตกแบบนี้ก็คือสุกแน่นอนนะครับ สองนะครับ นี่น่าจะไหม้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ด้านใน และตอนนี้ผมก็ได้แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสีสวยมากเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็คือสุกพอดีเลยนะครับ ไม่ไหม้หรือว่าไม่ดิบมากนะครับ ก็คือสามารถทานได้เลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ ถ้ากินกับมะพร้าว อร่อยแน่นอนครับ อร่อยมากเลยนะครับ คือมันจะได้กลิ่นไหม้ของไม้นะครับ ก็คือฟืนนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปเผาได้เลยนะครับ ถ้าจะกินนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็คือแนะนำให้เผาดีกว่าต้มนะครับ เพราะถ้าต้มมันจะกลิ่นของมันหาย ก็คือมันไม่หวานแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้มันหวานไม่ต้องเติมเกลือเลยนะครับ หวานธรรมชาติเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ สำหรับช่องถุงมือDIY นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเราได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อีก เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อๆ ไปนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับในการเอาชีวิตรอด 1 วันในดงอูบีกายูนะครับ